ปลาหมอทะเลหรือปลาเก๋ามังกรครับ น้ำหนักของเขาคือ 210 กิโลกรัมครับ ราคาของเขาก็คือ 84,000 บาท เฮียเล็กแล่ปลาเสร็จแล้วครับ
บอกตามตรงว่าปลาเก๋าตัวนี้รับประทานเฮียได้นะครับผม
มาโทษเรียวเสงครับ ชื่อเล่นชื่อเฮียเล็กก็ได้นะครับทำร้านอาหารร้านข้าวต้มอยู่เขตสมุทรปราการนะครับชื่อร้านข้าวต้มสุขโชคครับผมครับ
อร่อยกว่าที่อื่นตรงไหนฮะ
อาจจะเป็นปลาใหญ่ก็ได้ครับ
เมนูขึ้นชื่อคืออะไรคะ
ก็มีปลาหมอทะเลลวกจิ้มครับ
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ครับ
ปลาหมอทะเลไม่ค่อยเคยได้ยินนะ
เออไม่เคยอ่ะไม่เคยอ่ะ
ตัวหนึ่งประมาณกี่กิโลครับพี่
ตัวหนึ่งผมเคยทำก็ประมาณ100 กว่าโลฮะ
โห
ปลานี่เขาไปจับมาจากแหล่งไหนฮะเฮีย
ก็ในไทยบ้างฮะแล้วก็ แถวต่างประเทศบ้างฮะ
อ
ครับ
อ๋อ
ื
อันนี้คือเป็นอาชีพที่รับต่อมาจากคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะหรือว่าเริ่มเอง
ม
คุณพ่อทำอาชีพประมงครับ
อ๋อ
แล้วผมก็สืบทอดอาชีพประมงมา
อ๋อ
ก็เลย มีความรู้กับการเลือกปลาหรือว่าเนื้อปลาอะไรประมาณนี้ด้วยแหละครับ
มีความรู้เรื่องนี้ อ๋
อ๋อ
ก็
อ
คือสมัยก่อนเข้ามาเป็นลูกจ้างเขาก่อนฮะแล้วก็เลย
อ๋อ
ค่อยๆค่อยๆ
เก็บเงิน
เอาเล็กๆไปก่อนแล้วก็ค่อยๆมาทำปลาใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
อ๋อเก่งจัง
ครับ
แล้วงานอะไรที่เหนื่อยที่สุดในร้านคะ
ทำปลานี่แหละฮะ
ทำเองเหรอคะ
ทำเองครับ
แล่เองด้วย
ครับ
แล้วปลาอะไรแล่ยากที่สุดอะคะ
ผมว่าเป็นปลาเก๋ากับปลาหมอนี่แหละฮะ
เพราะว่า
เพราะว่ากระดูกมันจะแข็งมาก
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ความฝันที่อยากได้คืออยากได้เงินสักก้อนหนึ่งไปให้ลูกน้องครับ แม่ครัวผมครับ
อ๋อเหรอทำไมอะคะ
อ๋อทำไมอะฮะ
เพราะว่าแม่ครัวผมเป็นคนพิการนะฮะ
ฮะ
ครับ
อ๋อ
หลังเขาไม่ปกติเหมือนคนอื่นครับ
ผมขอท้าโจทย์ที่เฮียไม่เคยเจอมาก่อน ที่อยู่ด้านหลังนั้นคือ ปลาหมอทะเลหรือปลาเก๋ามังกรครับทีมงานครับเชิญครับ ท่านคณะกรรมการครับ น้ำหนักของเขาคือ210 กิโลกรัมครับนี่ถือว่าใหญ่สุดยังครับ
ยังครับปลาพวกนี้ใหญ่ได้ถึง500ถึง600โลครับ
บอกตามตรงว่าปลาเก๋าตัวนี้รับประทานเฮียได้นะครับผม
เฮียเล็กครับให้เฮียแล่ปลาตัวนี้ครับใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ผมคิดว่าน่าจะ5 ชั่วโมงถึง6 ชั่วโมงครับ
5-6 ชั่วโมง เราขออนุญาตท้าเฮียนะครับ
ครับ
ให้ทำสิ่งนี้ให้แล้วเสร็จภายในเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งครับ
ได้ครับ
เฮียเล็กและทีมงานเข้าไปในห้องที่ทางรายการจัดเตรียมไว้ เพื่อลงมือแล่ปลาเก๋ายักษ์น้ำหนัก 210 กิโลกรัม โดยต้องทำให้เสร็จภายในเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งครับ หลังจากขอดเกล็ดเฮียเล็กก็เข้าสู่ขั้นตอนการหั่นแบ่งชิ้นส่วนเนื้อปลาครับ ความหนาและน้ำหนักของเนื้อปลาที่มีมาก คือความยากของภารกิจนี้
เราจะเห็นภาพลักษณะแบบนี้ครับที่ตลาดปลาที่ญี่ปุ่น นะครับเขาจะประกอบอาชีพนี้แบบชัดเจนมาก
เสร็จแล้วครับ
เฮียเล็กแล่ปลาเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วครับอุ้ย เวลาครับ เวลาเพียง1ชั่วโมง40นาที
ครับ
เฮียเล็กครับทำไมถึงทำงานได้เร็วขนาดนี้ครับ
คือผมทำการบ้านโดยการซื้อมีดที่มันสามารถสไลด์แล้วออกแรงกดได้เยอะมากๆฮะ
แล่ได้เนื้อปลา107กิโลครับ
โอ้ยังเหลือเยอะนะ
เฮียเล็กมันหายไปประมาณ103เป็นพวกอะไรครับเป็นหัว
เป็นหัวเป็น กระดูกเป็นเกล็ดเครื่องในฮะ
เครื่องใน
อุ้ย
โอ้ยกกี่คนน่ะ2 4 6
เอา
9 คนน่ะ
โอ้ย
เอาวาง
โอ้โหเยอะจริงๆครับ
เฮียคะอย่างนี้เก็บไว้ได้กี่วันนะคะ
อย่างนี้ถ้าเกิดเราเอากลับไปแล้วก็ต้องไปสู่ระบบ packing ฮะดูอากาศออกก็จะอยู่ได้นานขึ้นฮะ
ระบบถนอมอาหารถูกไหมครับ
ครับระบบถนอมอาหารครับ
ท่านคณะกรรมการครับนี่คือปลาที่เป็นวัตถุดิบหลักของหลายๆเมนูแล้วก็สร้างรายได้ให้กับหลายๆครัวเรือน นี่ครับอย่างนี้ถ้าเราไปขายครับจะได้สักกี่ชามครับ
ก็ประมาณเกือบพันละฮะ
ทีแรกครับปลาเก๋ามังกรเนี่ยครับ เนื้อแต่ละส่วนเขามีความพิเศษแตกต่างกันยังไงครับ
ครับปลาเก๋ามังกรเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่หนังฮะ
ครับ
ถ้าเราไปซื้อแล้วได้เปรียบเราต้องซื้อช่วงหางครับเพราะช่วงหางหนังเยอะ
อ๋อถ้าแยกขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างกระดูกนี่เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปต้มยำครับ
อ๋อ
เป็นเนื้อที่แน่นแล้วก็มีความมันข้างใกล้ๆกระดูกฮะ
ครับแต่ส่วนหัวนี่คงใช้การไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช้ได้ครับ
ฮะ
อันนี้ที่เด็ดเลยครับต้มยำออกมาแล้วหนังจะหนึบนะฮะหนังอร่อยมากครับ
โอ้แกบอกว่ากับตัวแกเองเนี่ยแกไม่ได้อยากได้อะไรแล้วชีวิตแกพึงพอใจและสมบูรณ์
โอ้
แต่ถ้าเลือกได้เนี่ยนี่คือความฝันที่อยากให้กับแม่ครัวแกก็คือน้องก้องครับ ทั้ง3ท่านครับ
นี่แหละค่ะคนมั่งคั่งของจริงค่ะ
ครับ
มีพอแล้วแล้วก็มั่งคั่งพอที่จะแจกจ่ายพวกเราก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่จะร่วมมั่งคั่งไปกับเฮียด้วยพวกเราให้
จ้า
ผ่านครับ
ผ่าน
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ